ครับผมเราก็พามาแวะที่โปงลางคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็จะมีกังหันน้ำด้วยนะครับ มีรูปปั้นมีอะไรด้วยนะครับ ก็เป็นสถานที่ อาหารเครื่องดื่ม กาแฟสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สะพาน โกลเด้นเกตนะครับ โปงลางคาเฟ่กาฬสินธุ์นะครับ มีตะเกียงวิเศษด้วยนะครับน้ำไหลออกมาด้วยโอ้สุดยอด เข้าปะ อ่าหนึ่งสอง หนูไม่เข้าเหรอ อันนี้ก็จะเป็น สะพานเดินข้ามน้ำนะครับ สระน้ำนะครับ ก็จะมีมือนะครับนี่ทำแบบสวยมากเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่ามืออะไรนะ มือของทอไหม
อะไรนะ
มือของทอไหม
มืออะไรนะ
มือของทอไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้น่าจะมือเปื้อนขี้
เหรอ มีฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ เขาทำแบบสวยนะฮะ ใช่ไหมน้อง
ก็แข็งอยู่
มันเป็นปูนไง
มีน้ำใครไม่รู้ด้วย
เออช่างเขาลูกไม่ไม่เป็นไรเราของเขาเดี๋ยวเขาก็มาเก็บเอง นี่
เหมือนมาก
มือ พี่ เป็นไงอันนี้เป็นมือใครอ่ะ สรุปเป็นมือใครเนี่ย ฮะ เป็นมือของทอไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
จะเป็นรูปเลย
มือของไอรอนแมนตอนดีด
<laughs> มือของไอรอนแมนนะ
ตอนดีดนิ้วของถุงมือธานอสเรียบร้อย
อืม
ไม่รู้
อันนี้ก็จะเป็น สะพานนะครับ
ใช่เลยวะ
ฮะ
ใช่เลยวะ
ไทยเมืองไหน ไทยได้
เอาใช่ไหมนะ มันจะตก นี่เรียกสิงคโปร์ข่อย
สิงคโปร์แอร์ไลน์
ข่อยไทยเอง มึงนี่นี่เลย มาทางตัวชิน